สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับนี่กดเอฟเฟกต์มาทีหลังนะฮะ ก็บอกไว้ก่อนเลยนะฮะใครชมคลิปนี้แล้วนะฮะช่วยกดไลค์ กด Subscription กดทุกอย่างที่ ช่องอื่นเขาบอกให้กดด้วยนะครับเพราะว่ายอดคนดู 50% เป็นคนที่ยังไม่สับ <laughs> นะฮะถ้าชอบก็ช่วยกันหน่อยเว้ยนะครับผมอ่ะมาพูดถึงข่าวกันดีกว่าครับผมก็มีการประกาศนะครับ ฤดูกาลใหม่แล้วนะฮะหรือว่าซีซั่นใหม่นะครับของ Pokemon Go นะฮะโดยซีซั่นนี้นะฮะจะเริ่ม นะฮะ ก็จะเริ่มเดือนหน้านะวันนี้วันที่31สิงหาก็เริ่มเดือนกันยานะฮะยาวไปถึงธันวาเลย นะครับ ก็โปเกมอนตัวแรกนี่เห็นมุมนี้ไหมครับนี่นะฮะเห็นมุมนี้ไหมครับโปเกมอนนะฮะคอสมอกนะฮะเป็นโปเกมอนเนบิวล่านะฮะเนบิวล่าก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเป็นอวกาศอ่ะเป็นเมฆอวกาศอะไรสักอย่างนะครับ คือศาสตราจารย์วิโลเนี่ยเขากลับมาแล้วนะฮะหลังจากเขาไป ปั้นเบ้าหน้าใหม่มาจากเกาหลีนะฮะแล้วเขาก็ได้ ค้นพบโปเกมอนลึกลับนะฮะ ตลอดทั้งฤดูกาลนี้เลยนะฮะ ฤดูกาลแห่งแสงคราวที่แล้วนะเอ้ยคราวนี้เป็นฤดูกาลแห่งแสงนะฮะ Season of Light นะครับ จะผจญภัยแล้วก็สานสัมพันธ์กับโปเกมอนในตำนานคอสมอกนะฮะ เป็นโปเกมอนเด็กแห่งดวงดาวนี่นะครับก็ รายละเอียดตัวโปเกมอนตัวนี้นะฮะผมพูดไปคลิปก่อนแล้วนะ ฮะก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้จับคอสมอกยังไงนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นรางวัลงานวิจัยนะฮะรางวัลงานวิจัยครบ7วันนะครับรางวัลงานวิจัยครบ7วันนะครับ ก็จะเป็น อะไรอ่ะ เนี่ยฮะเมดิชาม นะครับรางวัลงานวิจัยครบ7วันจะเป็นเมดิชาม นะครับบวกกับนะฮะ บวกกับ นี่ฮะ raid pass สีเขียว1ใบโอ้สุดยอดจะเริ่มตั้งแต่วันที่1กันยา นะฮะ ไปถึงตุลานะครับ1ตุลานะครับ ก็คือทำงานวิจัยครบ7วันเปิดกล่องปุ๊บก็จะได้เมดิชาม แล้วก็ บัตรตีบอสนะฮะแบบใต้ยิม1ใบนะฮะเอาไปตี PVP ก็ได้นะครับ เมดิชามเนี่ยเก่งนะครับเป็น meta ใน PVP League 1,500 เลยนะครับ แล้วก็บอส5ดาวนะครับบอส5ดาวนะครับ ก่อนจะไปบอส5ดาวนะฮะเขาบอกว่านะครับ ท้องฟ้านะฮะในเกมเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะ มีการเปลี่ยนแปลงระหว่างฤดูกาลด้วยก็ต้องลองดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยน นะครับผม บอส5ดาวนะฮะตอนนี้ยังประกาศมาไม่หมดนะฮะแต่ผมมาบอกไว้ก่อน วันที่1ถึง13นะครับจะเป็น Deoxys นะครับ ทั้ง4ร่างเลยนะฮะปล่อย shiny หมดนะครับทั้ง4ร่างผมยังไม่มีเลย นะครับใครยังไม่มีบ้าง เรามาตีบอสไปด้วยกันนะครับตียากสุดก็ e Defender นี่แหละนะครับ เนี่ย Defender Form เนี่ยตียากสุดนะครับนอกนั้นก็ตีได้สบายๆเรามาตีบอสไปด้วยกันนะฮะจะพยายามตีบอสให้บ่อยที่สุดถ้างานไม่ยุ่งนะครับ ก็จะมี normal form นะฮะ attack form defense form แล้วก็ speed form ตัวที่เอาไปใช้งานได้ดีที่สุดคือ defense form เอาไป PVP ได้นะครับผม แล้วอันนี้คือวันที่1ถึงวันที่13นะครับเดือนหน้า แล้ววันที่13ถึงวันที่27ก็จะมีอีก2ตัว เป็นตัวไหนวะ ผมยังเดาไม่ออกว่าเป็นตัวไหนนะใครเดาออกวันที่13ถึง27เป็นตัวอะไรนะฮะ นี่2ตัวเลย นะฮะ มาช่วยกันเดาดูนะฮะเป็นอะไรเนาะ นะฮะแล้ววันที่27ถึง28ตัวนี้ผมรออยู่เลยครับปล่อย shiny แล้วด้วย นะฮะ นี่ นะครับเป็นโปเกมอน ไวเวลทัลนะฮะ นะฮะผมรออยู่เลยครับตัวนี้นะฮะ Yveltal ครับนี่เป็นโปเกมอนมืดบิน นะเอาไป PVP ได้บนลีกบนลีกกลางอะไรเงี้ยนะฮะเอาไป PVP ได้นะตัวนี้เดี๋ยวมาตีด้วยกันครับ ผมก็อยากได้ แล้วก็ Mega ครับผม Mega ของเดือนนี้นะฮะตั้งแต่วัน1ถึง16เป็นแอมโพลอสครับ แล้วก็วันที่6ถึง12ยังไม่รู้16ถึง27ก็ยังไม่รู้แต่1ใน2ตัวเนี้ย นะฮะ มันจะต้องมี อาราคาซามใช่ปะ โปเกมอน เมกาโปเกมอนตัวใดตัวหนึ่งมาแน่นอนนะฮะ หนึ่งในนั้นเขาก็บอกว่าเป็นเมกาฟูดินนะฮะเมกาฟูดินนะครับผม ใช่ไหม เมกาฟูดินนะฮะ ก็ไอตัวถือช้อนนั่นแหละนะฮะตัวถือช้อนอีลุงเขาจะเป็นลุงถือช้อนนะ <laughs> เป็นลุงถือช้อนอยู่นะเมกานะฮะ เมกาฟูดินนะครับ เป็นคุณลุงถือช้อนไม่ใช่ถือช้อนนี่เขามีช้อนรอบตัวเลยนะฮะ ก็เมกาฟูดินหรือเมกาอาราคาสามสองตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่ง ก็น่าจะเป็น ไอ้อะไรนะ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวนะตัวอะไรนะเป็นเอ๊ะแมลงมายังวะแมลงมาไปแล้วเนี่ยเนาะ ไม่รู้ตัวอะไรเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับเป็นเมกาเนาะ นะครับ ก็รอดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นตัวอะไรนะครับหนึ่งในเนี้ย มีฟูดินหรืออาราคาซามแน่นอนละนะครับผม แล้วก็มีเมกาลอปปนีนะฮะลอปปนีนะฮะ เอ๊ะเมกาการูล่ามายังเนาะ <laughs> จำไม่ได้นะครับอ่ะ คือน่าจะพอดีมันอยู่ช่วงเดือนกันยานะก็เรามาลุ้นกันนะฮะแล้วก็มีซาฟารีโซนนะครับที่ไต้หวันนะครับ ซาฟารีโซนที่ไต้หวัน นะฮะ อยากไปครับไม่มีตังค์ แล้วก็จะมี Special Research นะครับงานวิจัยพิเศษนะครับ ก็จะมีตั้งแต่1 กันยาถึงนู่นเลยครับ1 ธันวาเลยนะฮะยาวๆ1 กันยาเนี่ยจะมี งานวิจัยพิเศษก่อนนะครับ ว่ากันไปว่าได้อะไรนะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันอีกทีอันนี้เป็นคร่าวๆว่าในทั้งเดือนจะเกิดอะไรขึ้นแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีอีเวนต์นะครับอีเวนต์นะครับอีเวนต์ที่เขาบอกมานะฮะตอนนี้ก็บอกมาอันเดียวอยู่นะฮะก็คือมี อิงคีนะครับอีโปเกมอนปลาหมึกนะครับ Limit Research นะฮะวันที่3นี้เสาร์นี้นี่หว่าใช่ไหมวันเสาร์ใช่ไหมครับ นะมีอิงคีเดี๋ยวรายละเอียดผมมาพูดอีกทีหนึ่งนะครับแล้ววันที่6ถึง12จะมี กิจกรรมเกี่ยวกับพลังจิต นะ วันที่10เซอร์ฟารี่นะครับ มีกิจกรรมนะฮะวันที่10 11 Deoxys Raid Day นะครับDeoxys Raid Day เนี่ยก็จะอาจจะแจกบัตรตีบอส5ใบก็ว่าไปนะฮะแล้วก็ตีบอสได้ทั้ง ช่วงเวลากิจกรรมนะฮะ2 โมงถึง5 โมง ไม่รู้มีท่าพิเศษอะไรต้องรอติดตามนะจ๊ะ แล้วก็วันที่16จนถึงวันที่21นะครับ ไม่รู้อะไรเนี่ย กิจกรรม นะไม่รู้อะไรครับกิจกรรมมันไม่ได้บอกอะไรไว้เลยนะในเว็บหลักก็ไม่บอกอันนี้ก็ อะไรอ่ะ เป็นกราฟิกมาจาก ไอ้ โปเกมอนโกเลยนะเกี่ยวกับอะไรอ่ะ ทดสอบความกล้าหาญของเรานะวันที่16ถึงวันที่21ก็จะอาจจะเป็นกิจกรรมนะครับนะฮะ เนี่ยจะได้ mark ไว้ว่ากิจกรรมเนี่ยจะมีวันไหนบ้างนะครับแต่รายละเอียดของแต่ละกิจกรรมเดี๋ยวมาชี้แจงแถลงไขอีกทีหนึ่ง นะครับแล้ววันที่18นะฮะเป็น Community Day นะครับวันที่27ถึงวันที่3จะมี Fashion Week นะครับก็จะเป็นโปเกมอนสวยๆออกมานะฮะเป็นกิจกรรม Fashion Week นะครับ นะวันที่ 3 มีอิงคีนะฮะวันที่6ถึง12จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับพลังจิตไม่รู้อะไร วันที่10จะเป็นกิจกรรมของ สเฟลี่นะครับ วันที่11 Deoxys Day Raid Day นะฮะอันนี้ก็จะตีบอสกันแจกบัตรฟรีด้วย น่าจะบัตรฟรีใต้ยิม วันที่16ถึงวันที่21นะฮะจะทดสอบความกล้าหาญของเราก็คงเป็นกิจกรรมไม่รู้อะไรนะครับ แล้ว Community Day วันที่18ครับ แล้วก็วันที่27ถึงวันที่3เดือนหน้า Fashion Week ก็กิจกรรมยังไม่บอกรายละเอียดนะครับ แล้วก็ นี่ฮะ Raid Hour นะครับชั่วโมงตีบอสจะมีวันที่7นะครับจะมี Deoxys มา ตั้งแต่6โมงจนถึง1ทุ่มนะครับ14ถึง21ยังไม่บอก แล้ววันที่28นะฮะ Evental นี่ตัวนี้ตีเยอะแน่นอนเดี๋ยวผมวันที่28เจอผมนะ28เดือนหน้านะ <laughs> ไม่ใช่เดือนนี้เดือนที่ผ่านไปแล้วเว้ยนะฮะแล้วก็ Spotlight Hour นะครับก็คือชั่วโมงตีบอส ก็จะมีมั่นหน้าครับนี่ใครหาใช้นี่อยู่มาแล้วมั่นหน้านะฮะ ชื่อมุนนาป่ะผมเรียกมั่นหน้านะคุณแอคเขาเรียกมั่นหน้า เร็ว นะฮะ ตัวนี้นะฮะบางคนจะเรียกเจ้าหญิงนะฮะวันที่13ครับตัวนี้ก็เก่งอยู่นะฮะตีบอสได้นะฮะ อารอนฮะ นี่วันที่20ครับ ทุกวันอังคารนะทุกวันอังคารจะมีสับเปลี่ยนไป แล้วก็ อะไรอะ มินชิโน่ มินชิโน่นะฮะตัวนี้ นะฮะ ก็วันที่27นะครับแต่ละตัวมี shiny หมดเลยผมว่าอีมั่นหน้าเนี่ยคนจับเยอะแน่นอนเพราะว่าเพิ่งปล่อยแล้วก็ยังไม่มีกันใช่ไหมเดี๋ยวรายละเอียดแต่ละกิจกรรมนะครับ ก็จะมาพูดคุยให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะฮะ กล่อง7วันเปลี่ยนเป็นมินิชามตัวนี้เก่งนะแล้วก็ได้ raid บอส บัตรตีบอส1ใบทุกอาทิตย์ ก็คือจากที่เขาขายก็เอามาใส่ตรงนี้แทนนะครับ บอส5ดาวก็มี DXC แล้วก็วันที่27ถึง8เป็น Evental นะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมีรายละเอียดกิจกรรมอื่นด้วย นะครับผม นะฮะก็มาลุ้นกันไอ้ คือตัวนี้ไม่น่าจะมาเป็นบอสหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคือบอส5ดาวเนี่ยไม่น่าใช่ตัวนี้ละนะครับตัวล่าง3ก็ไม่น่าใช่นะ คือมันไม่น่ามาคู่ต้องเป็นตัวอะไรที่มันมาคู่กันแน่นอน แต่อาจจะไม่ใช่ตัวใหม่ นะ แล้วก็จะมีไอ้นี่ด้วยนะหมวกเป็นรูป นี่เลยเจ้า คอสมอกนะครับคอสมอกนะฮะ ก็ นะครับก็ไอ item อวตารเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับก็คือหมวกไอ้เจ้า คอสมอกนะฮะมันน่าใส่ตรงไหนวะ นะฮะ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์นะสติ๊กเกอร์ แล้วก็อีเวนต์เนี่ยอิงคีเดี๋ยวผมมาว่ากันให้อีกทีหนึ่งนะครับ อย่างอื่นก็มีเรื่องนี้ แน่ เรื่องที่คุณต้องรู้ครับ โปเกมอนที่จะปรากฏตัวในธรรมชาติเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตาม season ด้วยนะครับ หรือว่าตามฤดูกาลด้วยนะครับ มันจะมีในเขตเมืองนี่เขตเมืองก็มีเนี่ยครับภูลินนะฮะหรือว่าจิกกี้พับนะครับ วันลิกกี้นะฮะหรือว่ามาช็อป คอยนะฮะแมกนิไมท์นะฮะมักครับแบทเบตันครับ บิ ริริดามะนะฮะหรือว่าโวท็อปครับ แบล็กกี้หรือว่าอัมบริออนนะฮะแล้วก็ลิดวิกครับฮิโตโมชินี่ นะฮะอันนี้คือเขตเมืองนะก็จะเจอพวกนี้แล้วก็เขาบอกว่า หากโชคดีอาจเจอตัวสีแตกต่างนะครับ ถ้าคุณไม่เจอ shiny แสดงว่าคุณโชคไม่ดีเพราะฉะนั้นอย่าโทษสิ่งใดนะครับ นี่เป็นเขตเมืองเขตป่ากันบ้างครับนี่ เขตป่าถ้าเราไปเที่ยวป่าเราจะเจอตัวพวกนี้นะฮะ ป่านี่มันอาจจะหมายถึงสวนได้ด้วยนะผมว่านะ ก็จะมีเมรีฟครับ ฮิมานัสครับหรือว่าซันเคิลนะครับ ยันยันมาครับหรือว่ายันมา เอฟี่ครับ นะฮะ คุนุกิดามะครับ นี่ มิโนมุจิไอปอกใบไม้ สีเขียวมีใช้นี่ผมก็ยังไม่มีเลยตัวพวกนี้ นะฮะแล้วก็ โวท็อปล่างฮิซุยนะฮะนี่นะฮะใครหาอยู่ก็มาแล้วนะฮะ ทีนี้ภูเขากันบ้างภูเขา ใครอยู่ในเขตภูเขาบ้าง ก็มีอะไรเนี่ย แซนสแลชใช่ไหมครับแซนแพนนะฮะปิปปี้ครับ หรือว่าเชอร์เฟลลี่นะครับ ดิกเลตครับ นะ ดิกด้าสนอแลกครับคาปิคอน นิวล่าครับสเนเซลนะฮะ โอโดชิชิครับนี่สแตลเลอร์ครับ นี่เก็บไว้ก่อนนะรู้สึกจะมีร่างฮิซุยด้วยนะฮะเก็บ candy เยอะๆไดโน่ครับโมโมสึครับตัวนี้ใครหาอยู่ยังไม่มี shiny เชิญ นะฮะหากคุณโชคดีนะจะเจอ shiny ภูเขานะอันนี้ภูเขานะผมจะหาโอกาสไปเที่ยวภูเขาแล้วดูซิจะมีตามนั้นไหมเดี๋ยวซีซั่นเนี้ยผมจะลองไปตามพื้นที่ต่างๆเหล่านี้แล้วดูว่ามีหรือเปล่านะเอาที่พอไปไหวนะ ชายหาดหรือว่าน้ำครับ นี่ นะชายหาดหรือว่าน้ำนี่ผมไปหัวหินได้ไหม <laughs> นะฮะ ก็ จะมีพาวาลครับหรือว่าเซลนะครับตัวนี้เก่งนะ PVP นะฮิโตเดมันครับสตาร์ยูครับ แมนไทครับ ตัวนี้ก็เก่งนะ PVP พิปเปอร์ครับ นะหรือว่าฟิลิปเปอร์นะฮะ นี่ PVP เก่งนี่ คิบาเนียครับเวลโกครับอินบาสครับ อินบาสก็ฟรีบาสนะฮะ เวลโกก็เวลเมอร์นะฮะ ตัวอินบาสนะครับฮินบาสนะฮะตัวนี้ต้องการพัฒนาร่างนะฮะคุณต้องมี candy นะครบก่อน100 candy นะฮะ แล้วเงื่อนไขต่อมาก็คือคุณต้องเดินพาน้องเดินนะพามาเป็น buddy เดิน ให้เกิน20กิโลไปก่อนนะครับผมแนะนำว่าให้เป็น21กิโลไปเลย แล้วถึงจะพัฒนาร่างได้นะครับ ซีกโลกเหนือบ้างครับนี่ซีกโลกเหนือก็คือบ้านเราอะแหละนะฮะซีกโลกเหนือก็บ้านเรา จะเจอสไตร์ครับหรือว่าสกายเชอร์ครับ มินิริวครับหรือว่าดาตินี่นะครับสไตร์นี่ใครหาอยู่นี่มาแล้วนะอาจจะเกิดทั่วไปนี่แหละนะครับ มินิริว เมื่อก่อนหายากหาเย็นตอนนี้มาแล้วนะฮะ ชิโกริต้าครับ ฮิโนอาราชิครับ วานิโนโกะครับ ฮิเมกุมะครับ แล้วก็คิโนโคโคครับเชอลูมิสนี่เห็ดร่างแหป่ะประมาณนั้น นะครับอันนี้คือซีกโลกเหนือก็คือบ้านเรานะฮะจะเจอเหล่านี้เพิ่มเติม ส่วนซีกโลกใต้ผมคงไม่พูดถึงกันนะ เราไม่ได้ไปก็เจอโปเกมอนเหล่านี้ไม่ได้ใช้หรอกนะฮะโอ้ยมีทักซึเบด้วย <laughs> นะฮะซีกโลกใต้ไม่ใช่บ้านเรานะฮะอ่ะก็ประมาณนั้น มาดูไข่บ้างไข่นะครับ ไข่นะฮะ ไข่2 กิโลนะฮะจะเจอพิชูครับนี่ เจอปี้ครับปี้ปีปีนะ มุนนะครับหรือว่ามันหน้าของผมนั่นแหละนะครับ แล้วก็เจอตัวนี้ด้วยนะ ฟอร์มันทีสครับคาริคิลิครับ โคชูโคมุชิครับนี่ วิมพอตนะตัวนี้ ใช้ PVP พอได้ครับนี่นะฮะ แล้วก็ไข่5โลครับไข่5โลจะมี baby นะ baby นะฮะเป็นเบบี้เบลกี้นะฮะเอลิคิสครับบูบี้ครับมิวแทงครับ นะ ใครอยากได้ก็เชิญนะครับไข่5โลผมไม่เอา นะฮะมาดูไข่10กิโลกันบ้างนะฮะไข่10กิโลมีตัวหายากด้วยนะครับนี่ โปโตก้าครับหรือว่าเจ้าเต่าเทอโตก้านะครับ อาเคนครับ นี่มี shiny นะ2ตัวผมยังไม่มีเลยว่ะ ออนแบทครับสงสัยต้องหาพักไข่10โลครับหรือว่านอยแบทนะฮะอีวังโคมาในไข่แล้วนะฮะ ล็อกลัฟนะครับ จาจาโคมาในไข่แล้วนะฮะใครฟักไข่ได้ก็เป็นอันโชคดีนะฮะ จาโมโอนะฮะนี่ หรือว่ามังเกรตนั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมีไข่พิเศษนะครับไข่5กิโลนี่ ไข่ 5 กิโลที่ได้จาก Adventure Sync นะครับ ก็คือในหน้าอะไรอ่ะในหน้าโปรไฟล์ของเราจะบอกนะครับ คือทุกวันจันทร์เนี่ยนะครับ 9 โมงเขาจะ ปล่อยรางวัล Adventure Sync คือใครเดินเยอะก็ได้เยอะนะครับ ใครเดิน 50 กิโลก็ได้ไข่ 5 โลประมาณนั้นมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จะมี นะฮะไอเนี้ยไข่พิเศษนะตัวนี้ ถ้าไม่มีพื้นที่เก็บไข่ว่าง มันจะเด้งไปอยู่ไอพื้นที่เก็บไข่ข้างล่าง 3 อันนะครับ ก็จะมี แคนิดอสนะฮะหรือว่าซึโกโดสนะครับ ทาเทท็อปครับหรือว่าชิลดอน พิทพุคุครับแฮปปี้นีครับ แล้วก็กอมแบะนะครับ เจ้า baby ของสนอแลกนะฮะตัวนี้เก่งนะ ตัวนี้ก็โอเคนะครับ คาบูรุโมะครับ โชโบมากิครับคาราบาสกับเชลเมดนะฮะสองตัวนี้ต้องแลกนะ เป็นแลกกับเพื่อน นะ จึงจะพัฒนาร่างได้โดยไม่ใช้ไม่ได้ใช้ candy นะ คือต้องเป็นตัวที่เพื่อนให้มานะเอาง่ายๆนะฮะ แล้วก็มีไข่ 10 กิโลครับนี่ ไข่ 10 กิโลนะไข่ 10 กิโลที่ได้จาก Adventure Sync ก็คือใครเดินเกิน 100 โลใน1 week นะฮะ ก็จะมีมินิริวครับทักซึเบครับ ก็เป็นดาตินี่กับบากอนนะครับเบลดัมหรือว่าดันบันครับ ฟุคามารุครับหรือว่าจีเบลนะฮะลิโอรุครับยังอยู่ครับลิโอรุใครอยากได้ก็ต้องเดินเยอะๆนะครับแล้วก็นูเมล่าครับหรือว่ากุมมี่ครับ ก็อยู่ในไข่พิเศษนะครับไข่พิเศษเนี่ยจะได้1ใบทุกวันจันทร์นะครับ ถ้าใครเดินถึง50โลจะได้ไข่5โลใครเดินถึง100โล นะฮะจะได้10รีโลนะถ้าผมจำไม่ผิดประมาณนั้นแหละนะครับผม อ่ะประมาณนี้แหละฮะ นะกิจกรรมแล้วก็ มีโบนัสด้วยนะฮะโบนัสก็จะได้ไอ้ damage จากการตีบอสระยะไกลเนี่ยมีอยู่แล้วนะฮะรับประกันของขวัญจากการหมุนเสานะฮะเพิ่มประสิทธิภาพ ของเครื่องหอมขณะเคลื่อนที่นะเครื่องหอมหรือว่าน้ำหอมจะใช้ในการใช้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดคือเคลื่อนที่เท่านั้นนะจ๊ะ อันนี้น่าจะรู้กันแล้วเนาะใครติดตามช่องผมติดตามข่าวก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บัตรตีบอสนะครับบัตรตีบอสจะได้2ใบนะครับ บัตรตีบอสจะได้2ใบนะฮะ2ใบต่อวันนะครับก็คือ เมื่อกี้เรื่องไข่ผมพูดผิดไปหน่อยนะครับ ไข่5โลจะได้25กับ50โลมั้งครับนี่25กับ50นะ คือเดินในแต่ละอาทิตย์นะครับ25 10มันจะมี ได้เดิน5โลจะได้รางวัลเดิน25โลก็จะได้รางวัลมีไข่ด้วยเป็นไข่5โลถ้าเดิน50โลจะได้ไข่10โลอะไรประมาณนี้นะครับ อาทิตย์ที่แล้วผมก็เดินไปแค่25โลมั้ง นะฮะบัตรตีบอสนะครับหมุนใต้ยิมได้2ใบต่อวันนะครับคือวันนี้หมุนปุ๊บ นะฮะพรุ่งนี้ไปหมุนก็จะได้เป็น อีกใบเอ้ยวันนี้หมุนปุ๊บตีบอสเย็นหมุนอีกก็ได้อีกหรือว่าหมุนตอนนั้นเลยก็ได้อีกก็คือวันละ2ใบอะแหละนะครับ แล้วก็ได้ไอเทมเพิ่มเติมจากความก้าวหน้างานวิจัยครบ7วันนะฮะเพิ่มรางวัล Stardust สำหรับงานวิจัยนะ Stardust เพิ่มขึ้นจากของขวัญอันนี้เขาท่าเว้ย นะฮะ แล้วก็อันนี้อะไร Go Battle League นอกนั้นก็ไม่มีอะไรละนะครับประมาณนี้ นะครับผมโอเคนะครับ เนี่ยนะครับโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้อย่าลืมนะฮะกด subscription นะฮะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้นะฮะจะได้มีแรง ทำกันต่อไปนะใครอยากซื้อของนะฮะข้างใต้คอมเมนต์ข้างใต้ description นะ กดนะฮะใครอยากซื้อของที่ Shopee ก็กดไปแล้วก็ไปซื้อของตามปกตินะฮะท่านก็ซื้อของราคาปกติแต่ว่า ผมจะได้คอมมิชชั่นบาท2บาทนะฮะเอามา ช่วยเหลือนะฮะเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันค่ากินขณะไปทำคลิปนะฮะ ประมาณนั้นนะครับผมช่วยกันนะฮะใครอยากสนับสนุนช่องก็เดือนละ50บาทครับเล็กๆน้อยๆ นะฮะวันละบาทกว่านะครับอยากสนับสนุนช่องก็เชิญ นะครับหรือว่า ใครอยากสนับสนุนช่องทางอื่นนะฮะเปิดดูคลิปของเราทิ้งไว้ทั้งคืนอะไรเงี้ยก็ได้นะครับก็เป็นการสนับสนุนได้เหมือนกันนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ